เหมือนกับคำว่าความวุ่นวาย เข้ามารบกวนดวงจิตดวงใจของเราเนี่ย ความวุ่นวาย บุญวิวุ่นวาย ถ้ามันเกิดขึ้นเราจะจะกำจัดยังไง หรือเลยกันยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นมา ถ้าเรากันเป็นก็ก็ดีไปเนาะ ถ้ากันไม่อยู่ก็ยุ่งเลย <laughs> ยุ่งเลย ทุกสิ่งทุกอย่างไหลทะลักเข้ามา ถาโถมเข้ามา บางทีก็ยืนอยู่ไม่ได้นะ ยืนอยู่ไม่ได้ ล้มลงไปเลย บางทีล้มลงไปเลย ลงล้มจนหมดท่าเลย เราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ใหม่